ส่วนช่วงนักสู้ไทยชิงชัยริโอเกมส์นะคะวันนี้ไปดูความหวังอีกหนึ่งชนิดกีฬาในโอลิมปิกเกมส์หนนี้นั่นก็คือเทควันโดและดาวรุ่งที่ฮอตที่สุดในเวลานี้น้องเทนนิสพาณิภัควงศ์พัฒนกิจไปดูความพร้อมของเธอกันเลยค่ะ
Fazer acontecer, lutar e conquistar. Mantenho a fé pra caminhar e assim.
เทควันโดกีฬาที่เป็นความหวังในการหยิบเหรียญโอลิมปิกได้สามจอมเตะดาวรุ่งประกอบไปด้วยเทนนิสพาณิภัควงศ์พัฒนกิจในรุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมหญิง นพนภาหานสุจินรุ่น ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัมหญิงและเทมเทวินหานปราบรุ่น ห้าสิบแปด กิโลกรัมชาย นับเป็นโอลิมปิกครั้งแรกของทั้งสามคนซึ่งรุ่นที่เป็นความหวังสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบเก้า กิโลกรัมหญิงที่คว้าเหรียญติดมือมาได้ทุกครั้งและด้วยผลงานที่โดดเด่นของพาณิภัคแชมป์เทควันโดโลกและตอนนี้ก็ขยับขึ้นมารั้งมือสองของโลกแล้วทำให้สมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทยเลือกเทนนิสพาณิภัคไปลุยศึกโอลิมปิกเกมส์แทนที่เล็กชนาธิปซ้อนขำซึ่งเป็นเจ้าของเหรียญทองแดงเมื่อสี่ปีที่แล้ว สำหรับความพร้อมของพาณิภัคนอกจากเรื่องสภาพร่างกายแล้วเจ้าตัวยอมรับว่าเรื่องของสมาธิก็สำคัญไม่แพ้กัน
โอลิมปิกก็เป็นกีฬามหกรรมที่ใหญ่ แล้วก็มีคนดูเยอะทั้งบ้านด้วย แล้วก็ที่ indoor นะคะก็ต้อง เตรียมพร้อมเรื่องของการจินตนาการว่าถ้ามีคนเชียร์เยอะต้องไม่ตื่นเต้น ตอนนี้ก็อายุน้อยแล้วก็เป็นครั้งแรกของหนู แต่ว่า หนูคิดว่า มันแค่ครั้งเดียวในชีวิตอะค่ะ ก็หนูอยากทำให้เต็มที่ที่สุดไม่ว่าจะประสบความสำเร็จไหมแต่ถ้าหนูทุ่มเทไปแล้ว หนูก็ไม่เสียใจค่ะว่าจะได้หรือไม่ได้ค่ะ
สำหรับคู่แข่งคนสำคัญของเทนนิสพาณิภัคก็คือหูจินหยูจอมเตะมากประสบการณ์มือหนึ่งของโลกจากจีนและเป็นเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกที่ลอนดอนซึ่งมีโอกาสสูงมากที่ทั้งคู่จะได้โคจรมาพบกันในรอบชิงชนะเลิศครั้งนี้ โดยโค้ชเชยองซอกยังหวังลึกๆว่าเทนนิสจะใช้ความสดเอาชนะคู่แข่งและคว้าเหรียญทองมาได้
รุ่น สี่สิบเก้าเองก็ ก็จีนจีนก็อูจิงอยู่ก็เขาก็ก็จริงๆก็เก่งที่สุดครับก็ตอนนี้ก็เป็น ranking สองแล้วก็เป็นคนละสาย แต่ว่าน่าจะรอบที่ semi น่าจะเจอเกาหลีครับเกาหลีก็ไม่ธรรมดาเขาก็ค่อยค่อยแชมป์รุ่นสี่สิบหก ค่อยแชมป์เอเชียนเกมชิงแชมป์โลกด้วยครับก็น่าจะผ่านเขาก็น่าจะเข้ารอบชิงครับ
เราไปแข่งขันครั้งนี้เราไปในนามคนไทยหกสิบเจ็ดล้านถ้าเราชนะเท่ากับคนไทยหกสิบเจ็ดล้านชนะกับเราด้วยมีความสุขกัน ทั่วทั้งแผ่นดินนี้และธงไทยหวังว่าธงชาติไทยคงปลิวไสวในริโอเกมประเทศบราซิลครับ
Fazer acontecer, lutar e conquistar. Mantenho a fé pra caminhar e assim.